ชิ้นนี้เนาะก็จะเป็นข้อเสนอที่แอเรียลได้ทำกับป้าเออเนาะ ก็จะอยู่ในเพลงใจอันไร้ที่พึ่งพาด้วย ก็เหมือนกับที่ป้าเออบอก จะได้มาก็ต้องแลกไป ใครที่ไหนก็ล้วนต้องเจอ ตั้งสติแล้วสูดหายใจ รีบลงนามในข้อเสนอ Frozen จะแซมฉันได้เธอเรียบร้อย ได้การและเราคราวนี้ใช่ไหม แล้วก็แอเรียลก็จะเซ็น ใช้ปากกานี้ อันนี้มาด้วยกัน ปากกาเนี้ยจริงๆอ่ะอยู่ข้างใน แต่ว่าเราเอามาใช้ เพราะว่าเราชอบมาก เดี๋ยวขออนุญาตเอาออกมาก่อน นี่ น่ารักไหม อ่า แบบนี้เลย น่ารักมาก แต่ว่าในเรื่องอะ ข้อมูลมันจะยาวกว่านี้ แล้วก็จะมีที่ขีดแบบอ่านไม่ออกนิดนึง อันนี้เขาก็จะเอามาแค่สำคัญเนาะ โดยส่วนตัวนะชอบอะไรที่แบบเป็น detail เล็กๆน้อยๆในเรื่องแบบเนี้ยมากๆ อยากให้ดิสนีย์ทำอะไรแบบนี้เยอะๆ เพราะว่าเราชอบ มันเหมือนกับเราไปอยู่ในเรื่องนั้นด้วยเนาะ ชอบอะดูดิ แล้วก็มีลายเซ็นแอเรียลด้วย เห็นไหม น่ารัก แต่กล่องเนี้ยเขาขายมาหลายปีแล้วเธอ มันก็ไม่มีแล้วไง เนี่ย ตอนนั้นอะอยากได้มาหลายๆอันเลย แต่ว่าดิสนีย์ก็เอาของเก่ง อันนู้นก็ต้องมี อันนี้ก็ต้องมีไง ก็เลยได้มาแค่หนึ่งจ้ะ สำหรับข้างในเนาะ ก็จะเป็นแบบนี้ แบบนี้ หนาอยู่นะ ว้ายร่วง หนาอยู่นะ แต่ว่าเราไม่ได้ใช้หรอก เราเก็บ ปากกาก็เอาไว้ใช้ในเหตุการณ์สำคัญ แต่ก็ถึงสำคัญจริงก็ไม่ได้ใช้หรอก เพราะว่าลืม เก็บดีเกินหาไม่เจอ